นี่คือโฉมหน้าของอาหารแลงของเฮามื้อนี้ค่ะ นั่นก็คือผัดกะเพราปลาหมึกจ้า ตอนนี้ผัดกะเพราปลาหมึกของเฮาก็เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ เบิ่งจากสีสันหน้าตาแล้วรับรองว่าอร่อยแน่นอนเลยจ้าทุกคน สวัสดีจ้า มื้อนี้ญิ๋งMพาทุกคนเข้าครัวนะคะ ซอกหาแนวกินแลงตามเก่าตามเดิมค่ะ ได้เมนูมื้อนี้ก็คือผัดกะเพราปลาหมึกค่ะ เพราะว่าปลาหมึกนี่ก็ติดตู้เย็นไว้ตลอดเนาะค่ะ ช่วงนี้หมูแพงก็เลยบ่ค่อยซื้อ เทิงอีแม่ลาวก็บ่ค่อยมักกินจ้า ก็ต้องมาเตรียมวัตถุดิบกันก่อน ก็สิมีคือเก่าคือเดิมค่ะ หอมหัวใหญ่จ้า พริกหยวกค่ะ เฮาก็สิมาหั่นฝอยๆ แบบนี้ล่ะจ้า ตามด้วยถั่วฝักยาวจ้าทุกคน วัตถุดิบใส่บ่หลายค่ะ เอาตามที่มีนำบ้านเฮานี่ล่ะจ้า เครื่องเคียงบ่มีหยังหลายค่ะ นี่ล่ะจ้า ปลาหมึกเฮา ตอนนี้ก็ต้องเตรียมเครื่องเคียงให้ครบ ตอนนี้เครื่องเคียงที่เฮาเตรียมไว้ก็ครบเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า หลังจากนั้นก็คือเอาบักพริกมาย่องค่ะ มาตำนี่เองค่ะ ตำบักพริกลงไป เอ็มสิใส่บักพริกประมาณ 10 กว่าเม็ดพู้นล่ะจ้า เพื่อความจัดจ้าน ตามด้วยกระเทียม ตำหยาบๆ จ้า ใบกะเพราเฮาก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ เครื่องเคียงเฮาคือเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ หลังจากนั้นตั้งกระทะเลยจ้า กะว่ากระทะเดือดใส่น้ำมันลงไป ตักเครื่องเคียงที่เฮาตำไว้ลงไปผัดให้มันหอมจ้า ขาดบ่ได้คือน้ำซุปค่ะ น้ำซุปก็คือน้ำล้างครกนี่ล่ะค่ะ สูตรญิ๋งM ล้วนๆ ค่ะ บ่มีไผสอนค่ะ เฮ็ดเองค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสฟ้าไทยค่ะ น้ำตาลนิดหน่อย ผงชูรส ผงชูรสจักหน่อยจ้า ใส่พอมันนัวค่ะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ขาดบ่ได้คือซอสน้ำมันหอยค่ะ มื้อนี้เครื่องปรุงบ่หมดเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่งเปิดค่ะ หลังจากนั้นเอ็มก็สิต้องตีเครื่องให้มันเข้ากันค่ะ แล้วทีนี้เอ็มก็สิเอาเครื่องเคียงลงไป ก็สิมีพริกหยวก หอมหัวใหญ่ แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ วิธีผัดอาหารทะเลเอ็มสิผัดแบบนี้ล่ะค่ะ เอ็มสิบ่ทันได้เอาเนื้อลงไปก่อนเด้อค่ะ บ่เอาเนื้อสัตว์ลงไปก่อน ย้านมันหดจ้ะทุกคน มันสิเบิดเพื่อเอ็มสิปรุงแล้วเนาะ เอ็มก็สิใช้สูตรนี้ล่ะจ้า หลังจากผัดเครื่องเคียงมันหอมแล้ว ถิ่มใบกะเพราลงไปจ้า กะว่าใบกะเพรายุบลงไปจักหน่อย เฮาก็จั่งเอาปลาหมึกตามลงไปจ้า ปลาหมึกนี่มันสิสุกเร็วเด้อค่ะทุกคน ผัดโดนบ่ได้มันจะหมดค่ะ มันสิหยาบค่ะ หลังจากนี้เฮาใส่อิหยังลงไปครบเบิดแล้ว เฮาก็ผัดให้มันเข้ากันจักหน่อยค่ะ แล้วก็ซิมเบิ่งจ้า ได้ที่แล้วก็ปิดแก๊สเด้อจ้าทุกคน นี่ล่ะค่ะ คือโฉมหน้าของเมนูของเฮามื้อนี้คือผัดกระเพราปลาหมึกจ้า มาเด้อจ้าทุกคน มากินข้าวนำกันจ้า มากินผัดกะเพราปลาหมึกหอมๆ นำกันจ้า มาเด้อจ้าทุกคน มากินข้าวนำกันแบบแซ่บๆ จ้า เพื่อนๆ สังเกตเบิ่งโลดค่ะ ถ้าเกิดมื้อใดฝนตกแล้วไฟสิดับหรือว่าฟ้าฮ้องจั่งซี้นะ เฮาก็สิเข้ามากินข้าวในบ้านแบบนี้ล่ะจ้า เฮาสิไปนั่งอยู่ข้างนอกบ่ได้ เพราะว่าย้านเสียงฟ้านะจ้าเนาะค่ะ ผัดกะเพราปลาหมึกของเฮามื้อนี้ใช้งบประมาณไปทั้งหมด 50 บาทเด้อจ้าทุกคน จั่งใดมื้อนี้ญิ๋งMขออนุญาตลาเพื่อนๆ ไปก่อนเด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย